สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่เอ็มปวีนะคะ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลครั้งแรกในชีวิตของเรานะคะ จะต้องเกริ่นก่อนเลยว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนทั้งชื่อและก็นามสกุลนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเราป่วยบ่อย แล้วก็ พอป่วยบ่อยเราก็มีอาการ panic เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำงานอยู่ต่างประเทศ แล้วทีนี้ มีอาการ panic เราก็เลยนั่งเครื่องกลับมาเพื่อที่จะรักษาอาการ panic ของตัวเองนะคะ ในตอนนั้นนะคะก็เปิด YouTube ดูนี่แหละ แล้วก็อยู่ดีๆเราก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการรีวิวการเปลี่ยนชื่อนะคะ เราก็เลยเข้าไปดู ซึ่งคลิปนั้นน่าจะเป็นคลิปของคุณจูนสะใภ้ไต้หวันนะคะ ถ้าใครได้ติดตาม บ่อยๆ แล้วก็เรามีปัญหาสุขภาพ มีปัญหาความรักนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย แล้วก็เรื่องงานก็มีปัญหาด้วยในช่วงนั้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจออกจากงานที่ต่างประเทศแล้วก็กลับมาที่ไทยนะคะ แล้วก็ เข้ามารักษาการ panic พอไปได้สักระยะหนึ่งสัก2สัปดาห์ เริ่มปรึกษากับคุณแม่ว่า คุณแม่เราอยากเปลี่ยนชื่อ ลองดูซิว่าแบบมันจะทำให้แบบว่าชีวิตดีขึ้นไหมนะคะ ก็เลยทำการ search นะคะ หาข้อมูลในการเปลี่ยนชื่อทั้งหมดนะคะ จะมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ดังนะคะ ที่เรา search ดูแต่เราไปสะดุดอันหนึ่งของคลิปคุณจูนที่พูดไปเมื่อกี้อะค่ะ เป็นอาจารย์ชื่ออาจารย์ธีรวัฒน์เชาชัยพัฒน์นะคะ ซึ่งอาจารย์คนนี้จะต้องเข้าไปหาโดยตรงที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็เลยไม่สะดวกที่จะเข้าไป เราก็เลยลอง add ไลน์อาจารย์ไปดูนะคะ แล้วก็ โทรไปถามนะคะ ซึ่งคิวอาจารย์เนี่ยเยอะมากกว่าจะตอบไลน์ก็น่าจะประมาณ 2 วันนะคะ ซึ่งโดยปกติอาจารย์จะตอบไลน์4วันนะคะ แต่ทีนี้ว่าเราลองโทรไปถาม และทันใดนั้นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเหมือนเขาอยากให้เปลี่ยนชื่อ ก็ได้เปลี่ยนชื่อกับอาจารย์นะคะ โดยอาจารย์จะมีค่าใช้จ่าย ในการเปลี่ยนชื่อเนี่ยคือ 5 ชื่อนะคะ จะอยู่ที่ 900 บาท ส่วนนามสกุลอาจารย์จะตั้งให้ 1 นามสกุล โดยที่สามารถเอาไป search ดูและไม่ซ้ำใครนะคะ ไม่ซ้ำใครแน่นอนใน 1 นามสกุลนั้นนะคะ ก็ 1,500 รวมกันก็จะเป็น 2,400 บาทนะคะ เราก็เลยลองอาจารย์จะสอบถามแค่ชื่อนามสกุลนะคะ ไม่ต้องพิมพ์วันเดือนปีเกิดนะคะ อาจารย์จะสอบถามชื่อเราแล้วก็ส่งไปเกี่ยวกับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย อาจารย์ก็วิเคราะห์ชื่อนะคะ แล้วก็พิมพ์กลับมา บอกเราว่าชื่อแล้วก็นามสกุลของเราเนี่ยมันไม่ดีตรงที่ว่ามันจะอาภัพรักทุกรูปแบบ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่เขาทำนายมาค่ะ มันเป็นเรื่องจริงหมดเลย อาภัพรักทุกรูปแบบมีการพลัดพรากไปอยู่ไม่ได้อยู่กับบ้านกับช่องเนี่ยคือเรื่องจริงเลยเพราะว่าเราก็ไปทำงานต่างประเทศตลอดแล้วก็เก็บเงินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยอยู่นะคะ แล้วก็มีแฟนจะมีก็เลิกจะมีก็เลิกจะมีก็ต้องพลัดพรากอย่างเงี้ยตลอดเราก็เลยไปดู คลิปของคุณจูนเนี่ยเขาก็เล่าแบบคล้ายๆกันกับเรานี่แหละแต่ว่าจะต่างตรงที่ว่า ของเขา เปลี่ยนแค่ชื่อของเราเปลี่ยนทั้งชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะอาจารย์ทักมาบอกว่า ชื่อแล้วก็นามสกุลเนี่ยนามสกุลเสียถ้าจะเปลี่ยนชื่อมันจะได้ในระดับหนึ่งแต่มันจะไม่ทั้งหมดถ้าคุณไม่ซีเรียสกับการเปลี่ยนนามสกุลคุณก็เปลี่ยนไปเลยซึ่งตอนนั้นเราคิดหนักอยู่ประมาณสัปดาห์นึงละ ว่าเราจะเอายังไงดีจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะคะเราก็เลย โอเคตัดสินใจปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ว่าเราอยากลองเปลี่ยนดูเผื่ออาการป่วยเผื่องานเผื่อความรักมันจะดีขึ้นนะคะเราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนกับอาจารย์นะคะโดยบอกชื่อนามสกุลเดิม พิมพ์ไปนะคะแล้วก็โอนเงินทำการโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ วันถึง2วันอาจารย์ก็ส่งชื่อกลับมาให้เราตอนนั้นก็ยังไม่ได้เปลี่ยนทันทีนะคะอาจารย์ก็จะมีฤกษ์ให้นะคะก็คือวันที่2วันที่4อะไรก็ตามฤกษ์ตามสะดวกของเราด้วยในวันนั้นนะคะก็เพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆก็คือวันที่2พฤศจิกายนตามฤกษ์ที่อาจารย์ให้มานะคะก็ไปเปลี่ยนที่อำเภอเอกสารที่นำไปก็คือสมุดทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็ บัตรประชาชนใบเก่านะคะก็ไปเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้ว ตอนนั้นกลับมาที่ไทยยังไม่มีงานนะคะยังไม่มีงานทำยังไม่มีอะไรเลยสมัครไปหลายบริษัทมาก แล้วหลังจากเปลี่ยนชื่อได้ประมาณ3วัน ก็คือฟุกบริษัทโทรมาบอกว่าต้องการคนด่วน บริษัทที่ต่างจังหวัดนะคะเพราะว่าเราอยากกลับมาอยู่กับแม่ดูแลเขาก่อนอะไรเงี้ย ก็โทรมาแล้วก็สัมภาษณ์วันนั้นเลยแล้วก็ได้เลยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะคือแล้วแต่คนว่าจะแบบ